สวัสดีครับ ผมEMIXนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดเพิ่งซื้อมาจาก Lazada เป็นรุ่น signo นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอ หาวิธีแกะก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเค อยู่นี่มาแล้ว แพ็คอย่างดีเลยนะครับ แพ็คอย่างดีเลย อันนี้ก็จะเป็นบัตร signo Thailand เพจ Facebook นู่นนี่นั่น อันนี้น่าจะเป็นที่อยู่บริษัท เขาบอกว่า สายมันอะ ยาว1เมตรครึ่ง1เมตร50โอเค นี่นะครับ สายก็คล้ายๆกับสายหูฟังผม คล้ายๆกัน ก็ ดูรายละเอียดปุ่มนะ มันเบลอร์ไกลไป โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบสายแล้วดูสีไฟกัน มันบอกว่ามีฟังก์ชันสีไฟ 20 ฟังก์ชัน เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ก็ ด้านข้างก็จะมีไฟ RGB ผมถือว่า สวย เดี๋ยวผมจะมาเล่นฟังก์ชันปุ่มดู กดอะไรวะ ลืมละ น่าจะใช่นะ ไปนะครับ ในฟังก์ชันปุ่ม ดูนะครับ จริงๆมันต้องปิดไฟแล้วก็ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นกด ปกติ นี่ก็กดแล้วจะเป็นแบบวิ่งตามสาย โอเคครับ ก็ โดยรวมก็ โอเคนะ แต่ว่า เอาจริงๆมันก็ ผมก็เอาให้เน้นประสิทธิภาพในการใช้งานมากกว่านะไอ้เรื่องไฟเรื่องอะไรมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ถ้ามันกดมันไม่กระตุกกระตัก ก็โอเคละ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะรีวิวอะไรต่อนะครับ